ดินออกมา มันก็จะเป็นดินที่แบบเหมือนดินในป่า เขาจะมีทั้งเอ่อเชื้อราจุลินทรีย์แบคทีเรียที่มันสมบูรณ์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาโรยผสมกับการ
หากถูกถามว่าคาร์โบไฮเดรตมีกี่แบบโมเลกี่โมเลกุลนะฮะน้ำตาลมีกี่แบบ หรือพฤติกรรมไหนที่ไปกระตุ้นแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีจนส่งผลเสียต่อร่างกายเนี่ยนะครับ คุณนุ่นสินธาตอบได้คล่องเลยคุณผู้ชมฮะ หลังจากเรียนคอร์ส Nutrition Science นะครับกับมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งตำราทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ตามความตั้งใจใหม่ที่จะเป็น Health Coach ครับที่ต้องรู้ลึกด้านโภชนาการอาหารครับ ต้นทางของอาหารก็คือเรื่องของวัตถุดิบออร์แกนิกที่นำมาปรุงนี่แหละครับทำให้นุ่นสินิทราเข้าสู่วงจรเกษตรอินทรีย์ครับตรวจแปลงตรวจไร่แล้วก็คุยกับเกษตรกร โดยแปลงผักที่เห็นอยู่นี้เป็นแปลงทดลองของมือใหม่นะฮะก็ได้คำแนะนำจากคุณนุ่นมาว่าหากเว้นระยะให้ต้นอ่อนน้อยจนเกินไปเนี่ยธาตุอาหารในดินมีไม่พอก็จะมีผลส่งผลกับการเติบโตของผักได้นะครับ ความรู้ผสมผสานนี้เองคุณนุ่นได้มาหลังผ่าตัดเนื้องอก แล้วก็ยังป่วยด้วยซีสต์ถุงน้ำในรังไข่ทำให้ทางเลือกรักษามาอยู่ที่ water fasting ครับ ต่อมาถึงความรู้ที่เรียนใหม่ครับทำให้คาดการณ์ว่าโลกในอีก สิบ ปีข้างหน้า การบริโภคอาหารจะเป็นแบบ personalized diet หรือว่าอาหารเฉพาะบุคคลเฉพาะโรคครับ
เราเน้นผู้หญิงก่อนเนอะเพราะว่าเป็นเป็นเพศเดียวกับเรา แล้วก็อย่างที่สองคือผู้หญิงปัญหาเลยคือมาอันดับหนึ่งเนื้องอก ทุกส่วนเลย ช่องท้องมดลูก มดลูกเนี่ยเยอะมาก เนื้องอกมดลูกซีสต์แล้วก็เต้านม หรืออ่าโรคฮิตทั่วไปไตเบาหวานความดันอ่าหรือลดน้ำหนักอ่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคือสามแต่แต่ถ้าทุกองค์ประกอบนะทุกทุกส่วนเลยเนี่ยจะมีโจทย์เดียวกันก็คือ ความเข้าใจในเรื่องโภชนาการที่ผิด ประชากรเองก็เหมือนกัน ก็เข้าใจเหมือนกับที่เราได้รับข้อมูลชุดเก่ามา อุ้ยเราต้องกินอาหารเอ่อ เขาเรียกอะไรอะ low fat อ่าเพื่อจะสุขภาพดี แต่จริงๆ เทรนด์ใหม่มันคือ high fat แต่เป็น good fat อย่างเงี้ยอ่ามันเปลี่ยนเทรนด์นะ มันมีการเปลี่ยนเทรนด์มันมีการขยับ พี่รู้สึกว่าพี่เป็นมนุษย์ที่มีประโยชน์ในตอนนี้ การส่งมอบความรู้ การ
ความคิดที่จะกลับมาแสดงละครอีกตอนนี้แทบไม่มีอยู่เลยนะครับ แม้ว่าคนจะยังจำได้ว่าเป็นนักแสดงดังของยุค เก้าสิบ กับความทรงจำของคู่พี่น้องนุ่นพลอยครับ ที่มีผลงานเด่นเป็นที่คุ้นเคยของวงการบันเทิง เพราะนุ่นสินิทามองประโยชน์ของเส้นทาง Health Coach ครับที่กำลังเริ่มใหม่ อย่างน้อยก็เริ่มจากที่ปรึกษาให้กับผู้ที่จะหันมาดูแลสุขภาพ กลุ่มผู้หญิงที่มีโรคที่มากับเพศและก็ช่วงวัย สตรีวัยทอง การลดน้ำหนักตามโภชนาการ ว่าเป็นหน้าที่หลักหลังกล้องที่มาพร้อมกับความภูมิใจครับ